สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ End Credit ของ Wonder Woman กันดีกว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยไปดูหนังกันมาแล้วแล้วก็งงเหลือเกินนะครับว่าไอคนใน End Credit เนี่ยมันคือใครกันแน่ครับ หรือว่ามันอยู่ใน comic ไหมใน comic มีอะไรแบบนี้บ้างไหมนะครับ แล้ว End Credit นี้มันมีอะไรบ้าง มันจะสื่ออะไรกันบ้าง เราจะมาเจาะกันในวันนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มพูดกันเริ่มเจาะกันแบบลงรายละเอียดเนี่ยเรากลัวว่าเราจะเผลอไป spoil เนื้อหาให้ใคร ที่ยังไม่ได้ดูหนังฟังนะครับผมเพราะฉะนั้นหากใครยังไม่ได้ดูหนังและกลัวว่าจะถูก spoil เนี่ยยังไงก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับผมและต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ spoil ถึงเรื่องราวของ Wonder Woman ภาค สอง หรือว่า Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับผมแล้วก็รวมไปถึง End Credit ด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเตือนทุกคนแล้วนะ ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่า End Credit นั้นหมายถึงอะไรกันแน่ครับ End Credit นะครับผมเปิดขึ้นมาเป็นฉากเมืองครับ แล้วก็มีคนกำลังเดินพลุกพล่านอยู่ แล้วจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินหันหลังไป แล้วเกิดอุบัติเหตุใส่เด็กคนหนึ่งมาครับ ผู้หญิงคนนี้ช่วยเด็กเอาไว้ได้ ซึ่งมันมีเหมือนของเนี่ยเสาเนี่ยล้มมากำลังจะทับเด็กครับ แต่ตัวของเธอเองใช้มือธรรมดาเนี่ยจับเอาไว้ได้สบายๆเลย ซึ่งแรงเนี่ยมันเกินมนุษย์มากๆ มนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะทำได้อยู่แล้วครับ ซึ่งต่อจากนั้นเองเนี่ยผู้หญิงผู้เป็นแม่ที่ลูกของเธอได้ถูกช่วยเอาไว้ก็เดินมาคว้าตัวเธอ ซึ่งผู้ชมทั้งโรงเนี่ยก็คิดว่าอ๋อมันต้องเป็น Wonder Woman แน่ๆเลยครับ แต่พอจับออกมาดูแล้วเนี่ยนะครับผมผู้หญิงคนนั้นก็หันมา แต่คนที่หันมาไม่ใช่ Wonder Woman นะครับผมแต่ก็มีลักษณะท่าทางเหมือน Wonder Woman เลยนั่นเองครับ และตัวของเธอเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าตัวของเธอมีชื่อว่าเอสเตเรียนะครับผมซึ่งชื่อนี้นะครับได้ปรากฏมาตลอดหนัง Wonder Woman ว่าเธอคนนี้เนี่ยคือนักรบอเมซอนที่เป็นนักรบที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดอ่ะเป็นไอดอลของคนทั้งเกาะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ช่วยให้เผ่าอเมซอนเนี่ยนะครับผมมายังเกาะเทมิสคีราได้ครับเพราะว่าในยุคอดีตกาลนะครับผมพวกเผ่าอเมซอนเนี่ยกำลังต้องจะหนีออกมาจากดินแดนกรีกครับไปยังเกาะเทมิสคีราซุสได้สร้างเทมิสคีราขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังมีนักรบมากมายเนี่ยไม่ยอมนะครับผมทำให้ตัวของแอสทีเรียเนี่ยได้ใส่ชุดเกราะ Golden Eagle นะครับผมหรือว่าชุดเกราะทองเนี่ยและต่อต้านเอาไว้แบบยืนหยัดเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนหนีไปเธอจะรั้งเอาไว้เองนะครับผมเพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ปลอดภัยไงยอมเสียสละตัวเองครับและในเกาะเทมิสคีราเองเนี่ยนะครับผมก็มีการสร้างรูปปั้นเธอเป็นอนุสรณ์สถานด้วย ซึ่งเรื่องราวก็ได้บอกนะครับว่าหลังจากที่ตัวของไดอาน่าเนี่ยได้ออกจากเทมิสคีรามานะครับตัวของเธอเนี่ยก็ได้ตามหาที่มาได้ตามหาตัวของแอสซีเรียเนี่ยนะครับไปแต่ดูเหมือนว่าหาเท่าไหร่เนี่ยก็จะหาไม่เจอนะครับไดอาน่าทำได้เพียงแค่เจอชุดเกราะที่เธอใส่ในวีรกรรมครั้งนั้นเท่านั้นนะครับผมและเธอก็ได้เก็บมา แล้วจากนั้นก็ได้เอาชุดเกราะมาใส่ตอนท้ายเรื่องนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในหนังไป แล้วก็ตอนจบก็โผล่มาว่าแอสทีเรียในที่ยืนหยัดถูกผู้ชายไม่รู้กี่คนเนี่ยรุมจัดการอยู่นะครับผมแล้วเธอก็ใช้ไอ้ปีกเหล็กของเธอหุ้มตัวเอาไว้เนี่ยนะครับน่าจะบินหนีออกมาได้ตอนแรกทุกคนคิดว่าเธอน่าจะตายเหมือนเสียสละช่วยทุกคนเอาไว้แต่เธอน่าจะหนีออกมาได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งชุดเกราะเอาไว้แล้วก็แอบเนียนอยู่กับมวลมนุษยชาติมาเรื่อยๆครับซึ่งถ้าพลังขนาดนั้นเนี่ยเธออาจจะเป็นลูกครึ่งเทพเหมือนไดอาน่าก็ได้นะมีพลังเหนือมนุษย์สุดๆไปเลยครับผมและน่าจะปรากฏตัวออกมาในหนังเรื่องถัดไปด้วยแหละน่าจะมาช่วยเป็นแบบว่าเหมือนนักรบจากอเมซอนอีกคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับและหากท่านผู้ชมถามถึง reference ว่าเฮ้ยแล้วใน comic เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ไหมนะครับผมมีตัวชื่อแอสติเรียอะไรแบบนี้ไหมคำตอบนะครับผมก็คือมีนะครับแล้วก็ไม่มีด้วยนะครับผมเพราะว่าแอสติเรียในตัวของ comic นะครับผมดูจะเป็นคนละคนกับแอสติเรียที่เขาปรากฏตัวออกมาในหนังนะครับอย่างใน comic เนี่ยมีชื่อนี้ปรากฏออกมาสองคนนะครับผมหนึ่งเลยนะครับแอสซิเรียคนแรกเนี่ยไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักนะครับผมเป็นสมาชิกของ Justice Society ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาอะไรต่างๆก็ไม่ได้เหมือนกับตัวของนักรบจากเผ่าอเมซอนเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายไปมากกว่านั้นเลยครับว่าเธอนั้นมาจากไหนเป็นใครกันแน่รู้แค่ว่าชื่อแอสซิเรียนะครับผมแล้วก็อยู่สังกัด Justice Society แล้วก็อยู่จักรวาล Earth หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะครับที่เหลือก็ไม่มีข้อมูลอะไรแล้วนะครับก็มีแค่ประมาณนี้เท่านั้นเองพลังเดียวที่รู้ได้ของเธอก็คือเหมือนบินได้ครับและต่อจากนั้นนะครับผมแอสซิเรียได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาเป็นคู่ขาของ Wonder Woman นะครับอันนี้ค่อยดูมีมูลหน่อยนะครับเพราะว่าตัวของเธอเองปรากฏตัวมาในฐานะนกสองหัวครับซึ่ง Wonder Woman ได้ตั้งชื่อนกนี้ว่าแอสซิเรียโดยเธอได้บอกสาเหตุว่าตั้งชื่อนกนี้ว่าแอสซิเรียก็เพราะว่าเธอเนี่ยได้ตั้งชื่อตามหนึ่งในพี่น้องอเมซอนในยุคโบราณนะครับผมที่ได้สู้กับเทพเจ้านะครับทำให้ชื่อของเธอเนี่ยแอสซิเรียนะครับผมแปลว่าเหมือนแบบว่าแห่งท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะครับก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อนกนั่นเองครับผมก็เป็นการ reference ว่าตัวของแอสซิเรียเนี่ยเคยมีตัวตนอยู่ในอดีตจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้มีการปรากฏหน้าของเธอหรืออะไรออกมาเลยนะครับผมน่าจะได้ปรากฏออกมาในหนังก่อนใน comic ด้วยซ้ำไปครับก็เป็นเรื่องสั้นๆในวันนี้ก็แล้วกันที่เราพูดถึง reference แล้วก็เรื่องราวใน comic แล้วก็เกี่ยวกับ end credit ที่โผล่มา end credit มีแค่อันเดียวนะครับผมก็คือฉากแอสซิเรียเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเด็กเอาไว้แค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยก็จบลงแค่นี้นะครับผมและนี่ก็คือ end credit ของ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับหวังว่าแอสซิเรียเนี่ยจะได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในอนาคตไม่ว่าจะเป็นหนังไหนของ ดี ซี ก็ตามนะรอดูอยู่ว่าเขาจะวาดลวดลายของตัวละครนี้ออกมาเป็นเช่นไรครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ